มาดูคู่นี้ คู่นี้ก็คลั่งรักไม่ไหวแล้วจ้า จริงๆแล้วเนี่ยสาวเจ้าเดินทางไปที่ต่างประเทศไปเยี่ยมครอบครัว ฝ่ายชายเดินทางไปสมทบแล้วนะคะ แต่ว่าฝ่ายชายต้องเดินทางกลับมาเมืองไทยก่อน ก็ทนคิดถึงกันไม่ไหวเนอะ เลยต้องประกาศผ่านโลกโซเชียลให้ชาวโลกได้รู้ว่า โอ้ยความคิดถึงมันห้ามกันไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละสาดความหวานให้กันแบบไม่มีกั๊กจริงๆนะคะสำหรับคู่พระนางคู่นี้อย่างญาญ่าอุรัสยาและหวานใจพระเอกหนุ่มอย่างณเดชน์คูกิมิยะนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้อยู่ไกลกันคนละซีกโลกแล้ว แต่ความหวานยังหวานต่อเนื่องไม่มีสะดุดไม่มีกั๊กกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดเนี่ยญาญ่าอย่างที่เราทราบกันเธอเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวที่นอร์เวย์ใช่ไหมคะ ส่วนณเดชน์นั้นก็เดินทางไปเที่ยว แล้วเราก็จะได้เห็นภาพโอ้โห ทั้งสองนะทนคิดถึงกันไม่ไหวโผล่เข้ากอดกันแล้วก็อุ้มกันนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็เดินทางไปร่วมเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานระหว่างหมากคิมเบอร์รี่ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยกันมา แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะณเดชน์ก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ญาญ่าเนี่ยก็ทนความคิดถึงไม่ไหวขอประกาศความคิดถึงผ่านทางอินสตาแกรมด้วยรูปคู่ขี่หลังพี่แบร์
อืม
น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ แค่เห็นรูปก็รู้แล้วว่าเป็นโมเมนต์ที่มัน happy มีความสุขสุดๆกับการที่ได้อยู่กับคนรักแบบนี้นะคะ ความหวานเนี่ยไม่ได้มีแค่ในรูปนะ เพราะว่าน้องญาญ่าของเรายังมีแคปชั่นหวานๆเป็นอักษรย่อ
อืม
คอควายถอถุง ค่ะ
ข้อถอค่ะก็คือคิดถึงแล้ว
<laughs> คิดถึงค่ะ
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาต้องประหยัดคำพูดนิดนึง
วัยรุ่นน่ะเนอะก็เป็นคำสั้นๆแต่ฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อจริงๆนะคะสำหรับคนที่ได้รับฟังขณะที่หนุ่มณเดชน์ของเราก็ขอสาดกลับด้วยความคิดถึงสุดหัวใจเช่นเดียวกัน
<laughs>
เข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปบอกว่าทางนี้คิดถึงมากกว่านะจ๊ะคนเก่ง
ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้วเราหมดแรงแล้วนะเราดูแบบเนี้ย
ยอมกันไม่ได้เลย ระทวยมาก
เนาะ
จิกหมอนแตกกันไปหลายใบเลยทีเดียวต้องบอกว่าแค่อ่านก็เขินแทนแล้วจริงๆอะค่ะ เพราะว่าคู่นี้เขาคลั่งรักกันหนักมากๆ IG นี่ต้องบอกว่ามีแต่สีชมพูเต็มไปหมดเลยนะคะทำเอาคนโสดตายเรียบ แต่ว่าศพก็เป็นสีชมพูนะ
เออ
<laughs>
เนาะคือตาร้อนแหละแต่ว่าโอเคเห็นดีเห็นงามด้วยนะคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แบบจิ้นจนจริง
ใช่
เราก็ดีใจมากเพราะว่าเราเชียร์กันแบบสุดตัว
จริงๆตอนนั้นน่ะ
อ๋อนะคะความน่ารักเดี๋ยวน่าจะกลับมาเร็วๆนี้เนี่ยนะคะก็จะได้ใกล้ชิดกันแล้วนะคะคิดถึงกันไปก่อนตอนนี้ห่างให้คิดถึงนี่เป็นไงใก่ล้กันมากก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ นี